มาติดตามกันต่อนะคะที่ทับลานสุดทน ประกาศปิดป่ากลางคืนแล้วนะคะ หลังพบว่ามีคนมาหาเห็ดค้างแรมจุดประทัดใส่สัตว์ป่า เป็นอุปสรรคผลักดันช้างหากินพืชของเกษตรกรชาวบ้านค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่ามี เฟซบุ๊ก นะคะของอุทยานแห่งชาติทับลาน ซึ่งใช้ชื่อว่าอุทยานแห่งชาติทับลาน ทับลาน National Park นะคะ ได้ออกประกาศโพสต์แจ้งเตือน ห้ามไม่ให้บุคคลที่ไม่มีหน้าที่หรือเกี่ยวข้องเข้าป่าเพื่อหาเห็ดหรือของป่า หลังจากที่พระอาทิตย์ตกดินอย่างเด็ดขาด และห้ามจุดประทัดในเขตพื้นที่ป่า เพราะจะทำให้ช้างออกมาสร้างความเดือดร้อน และสร้างความเสียหายให้กับชุมชน หากเจ้าหน้าที่และเครือข่ายราษฎรที่ได้รับการมอบหมาย พบว่ามีผู้กระทำความผิดนะคะ จะมีจะมีโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี ปรับไม่เกิน สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ โดยจากการสอบถามไปยังนายประวัติศาสตร์จันเทพ หัวหน้าอุทยานแห่งชาติทับลาน ได้ให้ข้อมูลว่าความจริงแล้วในเรื่องของการห้ามบุคคลที่ไม่มีหน้าที่หรือส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปในพื้นที่อุทยานแห่งชาตินั้น ถือเป็นข้อกำหนดหรือข้อห้ามที่มีมานานแล้วและเป็นปกติ แต่ที่ผ่านมาก็ยังคงมี ชาวบ้านถือโอกาสเข้าไปในพื้นที่เพื่อหาเห็ดหรือผักหวานตามฤดูกาลในช่วงหลังนี้นะคะ ก็จะมีเห็ดป่าแล้วก็ผักหวานในพื้นที่ของป่าอนุรักษ์ต่างๆทำให้เกิดปัญหาตามมาหลายด้าน ทั้งการแฝงตัวเข้าไปกระทำผิด ลักลอบล่าสัตว์ป่า ตัดไม้ รวมถึงการจุดไฟ จุดพลุ เผาป่านะคะ สร้างความเสียหายให้กับทรัพย์สินของป่าไม้ และสิ่งแวดล้อมอยู่บ่อยครั้งนอกจากนี้ค่ะยังมีคนหลายกลุ่มนะคะ แม้ว่าจะมีจุดประสงค์เพียงเข้าไปเพื่อเก็บเห็ดหรือหาผักหวาน แต่ถึงขั้นเข้าไปพักค้างแรม แล้วก็ในช่วงของกลางคืนนะคะของป่าอุทยาน โดยไม่ได้รับอนุญาต ทั้งนี้ทราบว่าบริเวณอุทยานนั้นมีข้อห้าม เนื่องจากมีอันตรายหลายอย่าง แล้วรวมถึงปัญหานะคะของการหลงป่าด้วย และอันตรายจากสัตว์ป่าโดยเฉพาะช้างป่าและสัตว์นักล่าต่างๆ ซึ่งที่ผ่านมาตัวผู้ที่เข้าไปหาเห็ดหรือว่าเก็บของป่า รู้สึกว่าจุดดังกล่าวมีความเสี่ยงที่อาจจะเผชิญกับสัตว์ป่าเหล่านั้น และได้เตรียมเอาประทัดเข้าไปเพื่อที่จะจุดไล่สัตว์ป่านะคะ แล้วก็เป็นจุดที่เป็นหนึ่งในอุปสรรคสำคัญที่ทำให้การทำงานของเจ้าหน้าที่ในการเฝ้าระวังผลักดันช้างป่าหรือสัตว์ป่า โดยเฉพาะกระทิงและช้างทำได้อย่างลำบาก เพราะว่าเสียงประทัดนะคะก็เป็นสาเหตุสำคัญอย่างหนึ่งที่ทำให้สัตว์ป่าถูกรบกวน และต้องออกจากป่าไป และทำลายผลผลิตของเกษตรกรชาวบ้าน และเมื่อเจ้าหน้าที่นะคะ รวมทั้งเครือข่ายที่เฝ้าระวังการผลักดันให้สัตว์ป่ากลับเข้าสู่ป่าก็ต้องเผชิญกับปัญหาเหล่านี้ด้วยทั้งนี้ค่ะทางอุทยานแห่งชาติทับลานจึงมีความจำเป็นที่จะต้องออกประกาศบังคับใช้กฎหมายกฎระเบียบอย่างเคร่งครัดโดยห้ามมิให้ผู้ใดที่ไม่มีหน้าที่หรือส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปในป่าอย่างเด็ดขาดค่ะ